โอ้ยหามึงมาแต่งกูแห้งเถอะ
นางคือบ่มีหูมีตาแท้อีห่า
ไอ้ ที่ตายว่าตด
มึงเอ้ย
โอ้ยอีตายซะเบิ่งเลย
เฮ็ดจังไดจังซี่
โอ้
ห้า
เอาเอา
ย
ตามมึง
เอา
จะไหนมาตำกูเดี๋ยวนี้ฮะหน้าก้อนกูก็
โอ้ยยาง
เบ้าไปว่ากูตำมึงอีเดียว
ตำกู
อันผู้ทั้งหลังกับยางโบเบิงผู้ทั้งหน้า
กูยางก่อนมึงตัว
มึงเอาอีหมาบอกไอ้ตามกูตามมึงจะไหนมึงตามกู
เออ
อันมึงขนาดหน้าก้อนกูก็มาตำกู
มึงจะเถียงตามมึง
เอาละเอาละ
กับมูมึงตัวตำกู
บทบทต้องเถียงกัน
โคตร เขามาขายอย่างก่อน
อาทิตย์ตาย
เจ็บเบิดแอว
โอ้ยบทมาขายหยังดอก
โต๊ดพ่อมยัง
เอา
นี่แหละนักห้องที่มาประกวดนะ
ฮะ
<laughs> นักห้องที่เขามาประกวด
ที่ไซจะมานักห้องลาวลุงหนุ่มสาวลาวเซีย
นี่ละนั่งนั่งนี่แหละ
ดาวรุ่ง
สบายดีโคตรโจ๊ก
เออสบายดี
จะปีได้
เอาละเนาะถ้าว่าเป็นนักห้องเขาประกวดกันสิบ่ต้องเสียเวลาเนาะหนึ่งก็คือคัดลอกออกจากสามสิบสองเหลือสี่ท่านเท่านี้พี่น้องเนาะ เออ จากสั้นสิขอเรียนเชิญเด้อนักห้องสำหรับมาทำความเข้าใจกับทั้งคณะกรรมการและพ่อมห้องเพลงไปเลยเนาะ เอาขอเชิญนักห้อง ไม้เด็กหาเนาะ
อีห้าตามมึงเฮียนว่าฮอดบอลให้เด็กหาเด็กหูมึงว่าจัก คือเราจะได้ยอดแอวแล้วได้ย่ายเนี่ยหัน
คือว่าเป็นตาตอดปวดแท้
บ่เป็นหยังดอกหักแขวแล้ว
อ๋อ เอาขอถาม
โอ้ยง่ายเนี่ยมาประกวดเพลงชะเด้
นักห้องไม้เด็กหาซื้อไว้จะไหนเนาะ
ชื่อง่ายเนี่ยชื่อง่ายหัว
อ๋อ มาจากไสเนาะ
มาจากบ้านเซบางเหียน
โอ้ โอ้ดีกว่าหมูในบ้านซื้อบางอย่างแมันบ่
แมนแล้วง่ายนี่แล้ว
สิมา สิมาห้องเพลงหยังมาเนี่ย
มาห้องเพลงสัญญาน้องต้นสนิทญาติ
ได้สิทธิ์เดียวได้อาจารย์ดนตรีสัญญาน้อง เมื่อสลิปยามมาสั่นหัว
ปิ้งตายจะสัญญาต่อชนิดงาน
เอาได้สิทธิ์เดียวในห้องเพลงเลย
ญาติว่ารอดอยู่กับว่า
เพราะว่า สิมีการประกวดอยู่พี่ภาษาอีกเท่านึง
โอ้ยง่ายบ่ไปประกวดร้องอยู่ผีผัดชาง่ายบ่ไป
เอาอาจารย์ดนตรีเข้า
โอ้ยเจ็บคือในนั่งนะ
เอาขอเสียงตบมือให้นักห้องหมายเลขหาได้เด้อพี่น้องเด้อ
ยัดแต่ไหลผ้าของกง ยัดแต่ไหลผ้าของกงอย่ามาตีแต่นางดอกไม้น้องนางที่ซึ้ง ถ้าบ่หักคอยส่งสนิทมา ถ้าบ่หักคอยส่งสนิทมาอย่ามาทบมาเถื่อนสนิทน้องมาถึงยัง โอ้ยโอ้ย
โอ้ยกระดิ่นเสียงไอ้เราสูงโพดดอก เอาเอาเอาได้ได้ได้สามีใหญ่หัว
ยายหวดมาตั้งพี่
ไปประจำทีเล่าทางครับ เอ่อผลการตัดสินเด้อ
ถ้าหับรางวัลเด้อ
เอาจากนี้ก็ขอให้เส้นเนาะ นักห้องหมายเลขเจ็ด
อาอาทิตย์นึงตีดิหานี่
ไปก่อนเด้อ
หายมันตกดีนะเท้า
เออ
ออกลักษณะ
บ่ตกนอนอีปอบนี่ก็ได้
ไล่หวานแหวว
จังสี่ก็ยังหานมาประกวด
โอ้ย
โอ้ยอย่าไปพออยู่ปลาหน่อใหม่เด้เนาะ
สบายดีอ้าย
โอ้ยคนรถยานเจ้าโคบกับปนัน
ว่าจังสันดอก
นักห้อง นักห้องหมายเลขเจ็ด
เลย
มีซื้อจากไหนเนาะ
ซื้อง่ายยาว
นามสกุลมีบ่
มีขน่อย
นี่ก็สียายยาวโอ้ย
จากไหน
จีด
บัด
นักห้องสองหมายเลข
โดยขนาด
ถึงตัดคะแนนคนละหนึ่งคะแนน
สมน้ำหนามันแน่
สาเหตุที่รบกวน
มักเบ้าโมหลาย ที่มันสาดชั่ว
เอาละเอาละละ สิมาให้เสียงเพลงหยังมือนี้เขาประกวด
เสียงเพลง
เจ้า
โอ้ยเพลงเนาะมาลงกระหม่องบันนี้
อ้วย สิในเบิร์ดซิดกับบัดนี้นะ
เต็มใจให้หลอกขน่อย
โอ้
จักสี่กระลงโอ้ยเพลงลืมข่อย
ย เอาไรสีเดียวนี่อาจารย์ดนตรีมาได้คือได้เต็มใจให้ดอกกระสัน
เอากระคักได้ละเสียเจ้าบุไรบ่จักได้หัน ถึงเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอกถึงเขาตอกก็เต็มใจให้ตอกเจ็บอยู่หลอกก็อดเอาอดเอา
จบเลยบ่
เลย
ไปรอถามผลตัดสิน
มันซ่อนห้อยยิ้มเอา ถ้าหับรางวัลเด้อยายเด้อ
เลย
อาจารย์นี่ก็ขอให้เชิญนักร้องผู้เข้าประกวดหมายเลขเก่า
ว้ายอย่าหอดคิ้วกูแล้วเสียว
อาฮอดลูกบ่หมา
เออ
ไอ้มันตกดีนะเท้าตั้งใจเด้
ขาเบิ่งกูโลดเสียว ขอสบายดีกรรมการ
เออสบายดีสบายดี นักร้องไม้ได้เก้า
โดย
มีสื่อมาจากไหนมาจากไสนอ
โอ้ยนั่งนี่พ่อ
โอ้นางอยู่บ่ดิ
โดยนั่ง
เออนางก็นางซื้อจะไหนก็
คือว่าเจ๊จอยกับแป้งเฮามากินเหล้ากินเบียร์มักเสียอาหารหมอลำมักไปหำไปเอกหมอลำมักไปหำกุมาร
จะแปลกลับมันเด้อกระแปงหาวหากระเป๋าแหงเด้
นักร้องไม้เลขสิบเอ็ดถือตัด สองคะแนน สาเหตุรบกวนย่ำสนทนา
ชบ
พี่น้องถ้าเส้นละเอียดก็จะไปใส่นามสกุลน้ำมันเด้อกระเป๋าแหงค่ะ
เบ้าไม่ก็น่านามสกุลนะนะ
น่าจะกุลบ่เจ๊จอยกับแป้งเฮามากินเหล้ากินเบียร์มักเสียอาหารหมอลำมักไปหำไปเอกกุมาร
นักหน่วงเอาละมาจากไสน้อง
มาแต่ดอนเมือง
โอ้ มาแต่ไกลเนาะ
ออกจากไกลอยู่ มาแต่ดอนเมืองนี่นะ
ว้าย
ดอน
ดอนเมืองประเทศไทยบ่
บ่แม่น
ดอนเมืองไสล่ะ
ดอนเมืองเมืองคงนี่นะ
โอ้
ก็ว่ามาแต่ดอนเมืองนี่นะ
เจ้าเจ้าสิมาให้เสียงเพลงหยังเขาประกวดรอบสุดท้าย
โตด
ฮะ
คือว่าโตด
เพ่งโตด
โอ้ย
โตดกับ
เจ๊จอย
อะไรอยู่
โตย
เอาเพลงมาประกวดเอาเพลงที่สุภาพสุภาพ
แต่ว่ามันพอได้แต่เพลงเดียวได้เพลงไปเองไหม
อาถาว่าเป็นสื่อเพลงเนาะ
แม่ซื้อเพลง
ได้สิบเดียวนี่
โดย
เอาล่อฟังน้ำกันพี่น้อง
ยามในตอนออกมาและเล่นโตด ไม่ได้สูดตรงโตดให้สดใส บ่ได้โตดกดมาหดหูใจ อัดบ่ไว้เกือบสิกลายเป็นโตดตอน จนออกคอน ออกคอนผู้ขี่จับบ่อยู่กินกะที่หลายไปกะหู เก่ามันยังท้องแทบตดเหม็น ว่าชีวิต อดกันต้นฝืนก่อนว่าอดตดหลายคืน อดบ่ไหวมันเลยปี ปวดหาม
ออกอีเดียวจังเออ
ว้าย
คือว่าเป็น
หามึงอดก่อนอดก่อนอดก่อน ว้า
นักร้องหมายเลขเก้า
น้อย
คือตัดคะแนนสามคะแนนข้อหาโต๊ดใส่เวที
โอ้ยบอก เดี๋ยว คือมาสีเปียกเปียกชุ่มชุ่มอ่ะ เนี่ยหามึงเอ้ยออกโดนมึงอ่ะว้าย
เอาไปประจำที่ รอถ่าการตัดสิน
อ่าโอ๊ย
เอาเหลือนักห้องคนสุดท้ายที่เขาประกวดขอเชิญนักห้องหมายเลขสิบเอ็ดขอเชิญ
มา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 
เอา นักห้องหมายเลขสิบเอ็ด
อ้าวคอยได้
เออกระเจ้านั่นแหละหมายเลขสิบเอ็ด
ขาเธอ
โอ้ย ได้เวลา เสิร์ช
สบายดี
สบายดีสบายดีนักห้องหมายเลขสิบเอ็ดมีเสือจังไหนน้อง
หมาหน่อย
วะ ซื้อซื้อของนักห้อง
เอาซื้อนักห้าง
แมน
ซื้อนางแอดซื้อนางปุ๋ย
นามสกุลจังไหน
อันนามสกุลบอกเคมี
มาจากไซนอ
เออเขามาจากภาคใต้เหมือนกัน
โอ้มาไก่เนาะ
เลย
บ้านไหนเมืองไหน
เมืองสุขุมา
ห้วยสุขุมาเขาว่าเป็นเมืองสวยบ่แม่นบอก
เมียนเมืองสวย
แน่เจ้า เจ้าก็เป็นคนสวยที่นี่
เอาคนนี้ละสวยทั้งขี่ทั้งโต๊ดเลย
ทางท้ายภาษาสวยกับพี่กับน้องโอ้ลมกับพี่กับน้องจ้า
ไอ้ว่าภาษาสวยตีนี่
เจ้า
โอ้ย จะสิน้องพี่น้องเอ้ยมีแต่ภาษาสวยอยู่บ้านเมืองไตหันมีเมืองสุขุมาได้เป็นภาษาเอกลักษณ์ประจำเมืองภาษาสวยกินข่าวเขาว่าจะโดย
อ๋อ
เออกินน้ำมันเขาว่างอดะ อาบน้ำมันปุยละ ถ้าอาบน้ำบ่ใส่ผ้าตาแม่เขาเอิ้นว่าฝาเปื่อย
เดี๋ยว เชียว
ฮะ
มาเชิญกันเพื่อนว่าจังไหน
หาตามมือเขาก็ว่าแต่คันเนื้อตัว
โอ้ย แน่จับน้ำเขาสันบอกคือว่าโอ้โหว่าสัน
จักดีภาษาสวยหันอันแต่คันเนื้อเขาแบบ
เอาเอาเอาผมไปเอาซิ
เจย
ซิไม่เสียงเพลงอย่างน้อง
อ่ะยิวตุงตุย
ไว้เขาไปยิงต้องตอนมาแม่นบอก
โมเมนที่เพลงออกมาให้ในเพลงประจำบ้งเลย
โอ้ซื้อเพลงจะไรก่อน
เอาเขาแต่งใหม่เพลงยิวตุงตุย
ได้สิทธิ์เดียวเดี๋ยวอาจารย์ดนตรีมาเล่นเกินจากนักห้องหมายเลย
เอาคืนให้ได้พี่น้อง
ขอเสียงตบมือหน่อยพี่น้อง
เบิ่งลีลาท่าทางการฟ้อน คือสิได้ที่หนึ่งอยู่ดอกเพิ่น
คือไปแล้ว
มันสิตัวไอ้กู
อยู่ก็เกิดก็ได้อยู่แปไปอยู่ก็เกิดก็ได้อยู่แปไปอย่าบ่ยกบ่น้อยนายน้อยใหญ่ละพันแปตองอยู่ ต้องอยู่ ว่า นั่นเลยว่านั่นเลย โอ๊ย
เป็นจะได้เดี๋ยวนี้
จบเลยดิ
อ๋อ
เออแตกสัดๆแตกสัดๆคอเดียวได้พี่น้องสี่แถว
เอา ไปเล่าถามผลตัดสิน
อะไรตีนี่ฮัน
แมน
ขอบใจ
งิ้วตวงตวยลีลาดี
อย่า ดีไร
เนาะ
มันบ่ตัวแต่เพลงนะมันตัวอ่อนมือมันพุ่น
อรซ่อนเนาะ เอาจากนี้ก็ถือว่าทั้งเอาเนาะกรรมการ เบิดสามสี่ท่านได้รวบรวมคะแนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วผลตัดสินออกมาว่าเอ้า
เอาขอให้เชิญลุกขึ้นยืนทั้งสี่
ดักประกวดเนาะ เอ่อเพื่อรอฟังการตัดสิน
ลูกที่สมู
สำหรับเราจะประกาศผลตัดสินนักห้องห้องอันดับที่สามเนาะ ได้แก่หมายเลข หมายเลขเจ็ด
ให้แน่โมเมนต์กู
ยังดีหายมึงก็รอดไปกูก็ได้
หมายเลขเจ็ด
มาเราถามรางวัล
อีห่ามึงเอ้ยจะเป็นกูได้ได้นอนเจ็ดคะแนน
หลังจากนี้สิประกาศผลนักห้องห้องอันดับที่สอง ได้แก่หมายเลข หมายเลขห้า
ฟีดกู
หมายเลขห้าได้แก่ง่ายหวด
แจกแล้วรอบ
กูได้ดูดมึงน้อยหนึ่ง
บ่มึงกับกูบ่กูกับมึงอะหมอ
เอาเราถาม รางวัลเนาะ
มา
ฮะ
เจ๊จ้า
อาสำหรับ ส่วนต่อไปนี้ก็ถือว่าสิขอตัดสินอ่านชื่อนักห้องที่ได้รับชนะเลิศประกวดในไทยสองพันยี่สิบห้าเนาะได้แก่หมายเลข หมายเลข
เก้า
และก็หมายเลข
อ่ะคือบอกจักเทียบัดนี้ฮะ
โอ้ยคนมันตื่นตันโพด เพราะว่าทั้งวันหลายนะ
ตายแล้วคอยกั้นใจนี่
อ่ะก็ถือว่าตั้งมุกตั้งใจถึงนักห้องถึงกรรมการ
ปอย
หลังก็ถึงพี่น้องคือกัน
ให้ปิดกูนะ
หลังจากนี้สิขอตัดสินผลนักห้องชนะเลิศ ได้แก่หมายเลข หมายเลขสิบเอ็ด
อ้าวอีห่ามึงกูอะไรมึง กูดีใจ ดีใจแล้วมึงก็หมอเสียเลขชีวิต
อีห่ามึง
ฮะ
มึงเอาอย่างเห็นหู
ไหนมาดิ
กูหมายเลขเก้าเพิ่นประกาศหมายเลขสิบเอ็ดขวามือกูเฮีย
มันดีใจได้เจ้าบ้า
แก่ไม่ได้ หามึง
โอ้เอาอีกรอบนึง ตามโพดวะ โอ้ยดีใจนะ
หลังจากนี้ทั้งพวกเขาเนาะ สิขอมอบรางวัลมอบทั้งผู้สกเนาะจะมอบไปรางวัลผู้เข้าประกวด
รางวัล
ทั้งสี่ท่านเนาะ
ได้เอารางวัล
เอาอันดับต่อไป
บ่
สิมอบรางวัลให้กับทั้งนักห้องสี่ทานเนาะแต่ว่าสิบ่ได้นอบมอบด้านหน้าเวทีทั้งเท่า
จะได้รางวัลเด้
อ้าว
สิมีของรางวัลอยู่หลังเวทีไปเอาอยู่ทางหลังเวที
อ้าว
ก็บอกช้า
พี่น้องก็เสียนะบัดนั้นว่ามันเป็นอีหยังบนเหหัน
ทั้งคณะกรรมการเพิ่นเตรียมไว้แล้ว
อย่าแม่
แมน
หาจอย
อัน
ๆอ่ะ
รางวัลที่หนึ่งมันจะได้อีสังเนาะ
กลัวสถานการณ์ไม่ค่อยดีเด้กลัว
ไม่นี่ยังกูไปประกวดอยู่เวียงกูกับ ได้ที่สองที่สามเพื่อก็ให้
ซึ่งจะให้มาเลยเนาะ
เทิงเวทีมีมาให้หลังเวที
ครับ มึงมากับเจ้าฟ้าเวงนครมึงก็จะได้ดีนะเนี่ย
มันเป็น
แมน
เวท
เอ้ยอย่าเถียงกันมันเป็นกติกาใหม่ของกรรมการเพิ่นจัดขึ้นมา
เชียว
เออตั้งอกตั้งใจไปรับหลังเวที
แต่ แต่กูเบิ่งป้ายเนี่ยนะ
ฟังฟังฟังเพิ่นสิให้อีสังแหน่
เขาติดเสือกันยังว่าติดอันนี้ว่าแขนข้อคือหมาว่าได้กูโตตัวเมียได้เนาะ
ว่าจังสีเท้า
มันตัวกูได้เนาะ
เมื่อเห็ดโดดว่าถือต้มเดี๋ยวซื้อมาห้าดิดีได้หาได้หกว่าถือต้มแน่นอนนะ
เฮ้ยเฮ้ย มาได้หมา กูว่ามันตัวเอาไปเมียมันข้อได้มันหรอนะ
เอามา
โอ้
ไปหามึงหาย
กระโพดกระโพดได้ฮะ
เห็นว่าเสีย กูให้ห้าจับ
เสียไปใช้
ไปไปใช้ไปใช้ไปใช้ไปไป โอ้ยมันตัวกูดิ
มันไปเกิดที่ไหนใจมึงเห็นปะมึงเห็นลกสักผืนแล้วมันจะได้เห็นปะพี่น้องเห็นว่าสักผืนหัน
มา
มันไปแม่มันทำอะไรมันโคตรชกนี่โคตรพ่อโคตรแม่มันมาตัวกู
เป็น
ตัวเจ้ากูโอ้ยหาต่ำมึงโอ้กูขอ
กูบอก เกิบ
ขอโทษนะบอสเสียถามพี่อยู่ก็โดนดอก
วะ
เอาขอเสียงตบมือสู้ๆให้ทีมงานราชวงศ์บันเทิงศิลป์นะพี่น้อง เจ้า ขอขอบคุณขอบใจสำหรับเสียงตบมือเนาะนั่นก็คือผลงานการแสดงของทีมงานราชวงศ์บันเทิงศิลป์เอามาฝากพี่ต้นน้องบ้าน